สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรยายูโซะค่ะ เป็นตัวแทนของทีมเลขาแพทย์ภาครัฐแม่กอง สโลแกนไม่มีวันหยุดที่จะพัฒนาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับวิสาหกิจชุมชนบ้านบางคนทีอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ในโครงการออมสินยุวพัฒน์รัฐถิ่น ประจำปี 2566 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตดาวันสุประเสริฐ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบางคนที วันนี้เราจะคุยเรื่องข้าวหลาม เราจะให้ผู้ที่สืบทอดมาคุยให้ฟังค่ะ
คุณลุงคะประวัติความเป็นมาของข้าวหลามแม่สำเภามีความเป็นมายังไงบ้างคะ
แม่สำเภาคือผู้ริเริ่มการทำข้าวหลาม จากตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ตั้งแต่รุ่นแม่จนมาสู่รุ่นลูก และตอนนี้ได้พัฒนาข้าวหลามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้แม่สำเภาโชคดีถือว่ามีออมสินกับสถาบันราชภัฏเข้ามาให้การสนับสนุนต่อเนื่อง ซึ่งเราคาดหวังว่าออมสินกับสถาบันราชภัฏจะเป็นผู้นำสิ่งดีๆมาให้กับข้าวหลามแม่สำเภาถือว่าโชคดีนะครับที่ว่าออมสินกับสถาบันราชภัฏได้ยื่นมือเข้ามาให้การสนับสนุนในการต่อยอดของแม่สำเภาจากได้มีการพัฒนาจากหลาย ๆ เรื่องไปสู่ข้างหน้าในอนาคตคาดว่าจะเป็นผลดีของแม่สำเภา
คุณลุงกับคุณป้าจะให้ทางโครงการออมสินช่วยพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างคะ
อันดับแรกคือข้าวหลามแม่สำเภาเนี่ยทุกวันปัจจุบันเนี้ยใช้ภาชนะหีบห่อซึ่งเป็นพลาสติกทุกวันนี้พลาสติกเนี่ยจะเป็นมลภาวะที่จะทำให้ภาวะเกิดโลกร้อน เราจึงอยากให้ออมสินมีการยื่นมือเข้ามาพัฒนาให้เราโดยการใช้ภาชนะหีบห่อซึ่งไม่ใช่พลาสติกอาจจะเป็นถุงกระดาษ ซึ่งจะเป็นการลดภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดี
คุณลุงกับคุณป้าจะให้ทางโครงการออมสินช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดในด้านไหนบ้างคะ
ตัวนี้คือเราอยากให้ทางออมสินเนี่ยมีการช่วยกับสถาบันราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยช่วยพัฒนาของเราในด้านไปทางด้านของโซเชียลหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นทางไลน์ทาง IG ทาง Facebook ซึ่งเป็นประโยชน์มากกับลูกค้าของเราที่บางคนเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยเป็นสมัยของโซเชียลใช่ไหมบางคนจะเปิดพวกนี้ดูแต่รุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นมีอายุแล้วอาจจะไม่เก่งแต่เราอยากให้ออมสินเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยทางเนี้ยทั้ง3ด้านของโซเชียลเนี่ยที่มีไลน์มี Facebook ทาง IG นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณลุงกับคุณป้านะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับข้าวหลามนะคะ ทางโครงการออมสินจะนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข้าวหลามแม่สำเภา